สวัสดีครับผมศิลาชัยดาบช้างกองปราบครับ
ซ้อมอยู่สารวัตรเชษฐ์เหรอ
ใช่ครับ
อยู่นานๆกี่ไฟต์แล้ว
สิบกว่าไฟแล้ว
ได้นะมีครูปั้มครูซ้อมเพียบเลยที่นี่
ครับ
วันนี้เจอคู่บอกเราเคยแพ้เข้ามาเหรอ
ใช่ครับ
วันนั้นแพ้ยังไงแพ้หมดแรงหรือแพ้เลี้ยง
แพ้หมดแรง
แพ้หมดแรงวันนี้พิกัดเท่าไหร่กิโล
สี่เอ็ดกิโลครับ
มาเกินไปจุด
สองครับ
จุดสองล่าสุดผลไงผลงาน
ก็แพ้คะแนนสมานน้อยเนี่ย
แล้วก็ก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็ชนะบินสยามเอเคห้าพยัคฆ์ครับที่กองทัพอากาศ
ก็คือพูดง่ายว่าสามไฟต์หลังชนะมาสองแล้วมาสะดุด
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
สี่สามสี่สี่ครับ
อายุปีนี้
สี่สิบสี่ปีครับ
เราเป็นมวยยังไง
มวยครบเครื่องเขาก็ได้ฝีมือก็ได้
สมานน้อยเห็นว่าเขาเป็นยังไง
ตอนนั้นก็เดินนะมวยเดินนะก็
สูสีนะ
ครับ
วันนี้ร่างกงร่างกายปึ๊ก คนจากจังหวัด
พอมา จังหวัดสงขลา
สงขลาบอกคนสงขลาเชียร์เราวันนี้กูแรก
วันนี้ฝากฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ วันนี้มาต่อยที่กองทัพอากาศฝากเชียร์ด้วยครับผู้แรกครับขอบคุณครับ
โอเคไปครับ
ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ สองสามอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรภูมิไทย
อยู่ที่
จังหวัดกระบี่ครับ
ก็อยู่กระบี่เลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมครับอยู่ในตอนนี้
ครับ อืมไอ้นุ่งครับ
มีใครบ้าง
จงสนั่นครับ
ก็พวกเพื่อนๆพี่ในค่ายเช่นกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสี่สิบสามกิโล
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับศิลาชัยเคยต่อยเขาไหม
ครับ เคยเคยต่อยมาครั้งเดียว
กี่ครั้งละ ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ครับ
ที่หาดใหญ่แล้วผลเป็นไง
ชนะมา
เราชนะเข้ามาวันนั้นต่อยเวทกี่กิโลครับ
สี่สิบเอ็ดเนี่ย
สี่เวทกิโลก็คือเวทวันนี้เลย
ครับ
ก็ช่างต่อยเหมือนกัน
ครับ
แล้วนี่มาล้างตากันเหรอ
ครับ
มาต่อยกันไฟที่สองเลย
ครับ
วันนี้ก็ต่อยที่เวทสี่เวทกิโลเหมือนกัน
ครับ
เมื่อเช้านี้มาเป็นไงน้ำหนัก
เกินจุดเจ็ดครับ
เกินอยู่จุดเจ็ดก็เดี๋ยวไปวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์ไง
เร็วครับแข้งเร็ว
แล้ววันนี้มาเจอไฟที่สองเนี่ยเราวางเกมวางแผนไง
วางเลย
มีมาแล้วมีผลมาแน่นอน
ครับ
คิดว่าวันนี้เขามาล้างตาเราได้ไหม
น่าจะไม่ได้ครับ
น่าจะไม่ได้นะคิดว่าวันนี้มาย้ำเขาเหมือนเดิม ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ไม่ปล่อยๆมาเลยครับ
ปล่อยมาเลยไม่ได้คุมนะเราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
สี่สิบกว่าไฟ
เราคนจังหวัด
กระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเหล่านี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวกระบี่ก็ช่วยเชียร์ด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับเอาชัยชนะรับบานให้ได้ครับ
นะวันนี้พร้อม อ่าวันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วยนะเอานี่ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ